มัสมั่นสองเกลอคือหมูกับไก่ค่ะ ปกติจะมัสมั่นหมูหรือมัสมั่นไก่ใช่ไหมคะ วันนี้เรามาสองเลยค่ะ แพ็คคู่
โอเคค่ะ อุปกรณ์นะคะมัสมั่นเนี่ยนะ
แกงแก้วตา
ก็ นี่นี่นะคะก็คือนางเอกของเรานะคะ คือน้ำพริกแกงมัสมั่นนะคะในนี้เขาบอกว่าจะมีพริกชี้ฟ้าแห้งตะไคร้กระเทียมหอมแดงเกลือข่ากะปิลูกผักชียี่หร่าผิวมะกรูดดอกจัน
ยากไปค่ะ
กระวานอบเธอกระวานไหมเราจะหาได้ไหมใช่ไหม
เราหาได้ เพราะเดี๋ยวเราจะมาประดับ ไม่ใช่ประดับ เอามาใส่เครื่องแกงเพื่อความสวยงาม
ใช่แต่หมายถึงว่าถ้าเราต้องมาเอาสิ่งเหล่านี้มาเพื่อเพื่อแกงแค่หม้อเดียว
เราไม่สามารถค่ะ
มันไม่ไหว อ่าเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้เนี่ยก็คือแค่ฉีกซองเท่านั้นก็สามารถได้มัสมั่นที่อร่อยจริงๆไม่ต้องปรุงเยอะมากด้วย
ในระหว่างที่ดิฉันแกะสลักเจี๊ยบก็ใส่น้ำกะทิลงไป
อ่าพอใส่เครื่องแกงเสร็จนะคะก็รีบใส่กะทิเข้าไปนะคะแล้วก็คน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 
เออ เราใส่นี่นะคะ ใบกระวานไม่ต้องเยอะค่ะ กินได้หมด
แล้วลูกนี้คือ
ลูกกระวานค่ะ อันนี้ใส่ในพะโล้ค่ะ
นั่นก็คือ
ป่วยกั๊กค่ะ
รู้จัก
อันนี้อะไรรู้จักแน่ ภาษาไทย
ซินนามอน
แล้วเราใส่นี่ด้วยค่ะ อันนี้คือ
ถั่ว
เม็ดมะม่วง
หินมะพร้าน
ถูกต้อง
หอมแดงอันเล็กจิ๋ว
ถูกต้อง หอมแดง
ใส่เครื่องแกงไปแล้วนะคะใส่กะทิไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้มาใส่เนื้อสัตว์กันนะ
มา
อืม
อ่ะ เราจะเริ่มที่เนื้อไก่ก่อนนะคะ
ค่ะใส่เข้าไปเลย
น้องหมูตาม
ใส่ไก่และหมูนะใครชอบไก่กินไก่ใครชอบหมูกินหมูใครชอบสองอย่างกินไปเลย
น้องหมู เออ
นี่คือ
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก เสร็จแล้วนะคะมัสมั่นสองเกลอของเรา
เย้
เก่งอ่ะ
เพราะไม่มีใครเข้าใจมะพร้าวเท่าเรา เทพดุงพรมะพร้าว